สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับก็มาพบกับทางช่องคนเกษตรจชตนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ต่อเนื่องจาก คลิปการตัดยอดทุเรียน อายุ 3 ปี นะครับ ซึ่ง ทางสวน ได้ยึดแนวทางนี้นะครับในการตัดยอดทุเรียนนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากสวนอื่นๆนะครับที่จะ มีการตัดยอดทุเรียนตั้งแต่ เล็กๆนะครับตั้งแต่ต้นขนาดสูง แค่หน้าอกบางท่านก็เริ่มตั้งแต่สูงแค่สะเอวนะครับ ก็มีการ ตัดยอดแล้วนะครับเพื่อที่จะให้กิ่ง ด้านข้างนี้ครับแผ่นะครับ แต่นี่ท่านเห็นว่าผมไม่ได้ ทำการตัดยอดเลยนะครับ เลี้ยงตั้งแต่เล็กๆนะครับแล้วก็เพิ่งมาตัดยอด ภาพที่ท่านเห็นนี้นะครับเป็นการ ตัดแต่งเมื่อวานนะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้เสร็จค่ำนะครับก็ ภาพเห็นไม่ชัดนะครับ พอตัดแต่งเสร็จนะครับมันก็จะโล่งโปร่งแบบนี้นะครับ แต่ภายในเดือน2เดือนนะครับก็ใบก็จะเต็มนะครับ ตัดแต่งแบบนี้เพื่อที่จะให้เขาเป็นทรงพีระมิดนี่นะครับ เราต้องมา จัดใหม่ครับ เลื่อยใหม่แต่งใหม่นะครับ นี่นะครับให้เป็นทรงพีระมิด แล้วเดี๋ยวพอเขามีใบนะครับ มากขึ้น ตามที่ท่านเห็นองศามันสูงใช่ไหม นะครับองศา 75 80 นี้ท่าน ไม่ต้องกังวลนะครับเดี๋ยวพอมีกิ่ง ก้านใบแตกขึ้นมานะครับน้ำหนักใบก็จะทิ้งตัว น้ำหนักกิ่งก็จะทิ้งตัวนะครับองศากิ่งที่ท่านเห็น นะครับ ก็จะ ได้ค่อยๆได้ฉากมากขึ้นนะครับนี่ ก็เอามาฝากนะครับจากเมื่อวาน ที่ ทำคลิปไม่ทันนะครับมันมืด เอามาดูใกล้ๆนะครับกิ่งนี้สมบูรณ์นะครับปีหน้าก็คงจะให้ผลผลิต นะครับนี่ นะครับท่านจะเห็นว่า มันก็โปร่งนะครับ แล้วก็ภายในเดือน2เดือนนะครับเขาก็จะ แตกยอดขึ้นมาเองนะครับ นี่นะครับ ผมเลี้ยงยอด ไว้ตั้งแต่เล็กๆเลยนะครับ มันก็เดินนะครับมันก็เดินออกปกตินะครับ บางท่านกังวลว่ากิ่งข้างจะไม่ออก มันอยู่ที่เราเลี้ยงกิ่งไว้ตั้งแต่เล็กๆนะครับผมจะเลี้ยง กิ่งนะครับก็คือ พยายามที่จะเอากิ่งแขนงนะครับท่านดู แต่ละกิ่งนี้ครับผมก็พยายามเอากิ่งแขนงนี้ออกตั้งแต่เล็กๆนะครับ ก็เลี้ยงมาเรื่อยๆนี่นะครับเลี้ยงมาเรื่อยๆก็คือพยายามที่จะ ให้ยอดนี่เหลือเพียง 30% นะครับ ของความยาวของกิ่งนะครับ เพราะนั้นท่านไม่ต้องกังวลเรื่องราวของ ว่าเขาจะไม่แตกนะครับ เขาจะไม่ยืดออกไปด้านข้างนะครับท่านไม่ต้องกลัวนะครับ เลี้ยงไปเลยนะครับ3 ปี หรือ2 ปีครึ่งนะครับ หลังจากนั้น ท่านก็ค่อยมาตัดยอดนี่ผมเพิ่งมาตัดยอดนะครับ นั่นนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราตัดตอนที่3 เดือนหรือว่า2 เดือนครึ่งนะครับ บางต้นมันก็ถึงนะครับ5 เมตร บางต้นก็ไม่ถึง5 เมตรนะครับ ความสูงนะครับ ผมก็เลี้ยงแค่5 เมตรนะครับ แล้วก็ระยะหวังผลนะครับ นี่ระยะหวังผลนะครับ เราก็ ประมาณ1 เมตรลงมานะครับ กิ่งที่เราหวังผลว่าจะให้ผลผลิตนะครับ ก็คงจะเป็นกิ่งล่างนะครับ นี่ เอาเป็นให้ท่านได้ชมว่า ไม่จำเป็นต้องตัด ตั้งแต่เล็กๆนะครับ บางแปลงนี้เราตัด เพื่อที่ให้กิ่งเขาแตกข้างใช่ไหมครับ ให้ได้ทรงพุ่มกว้าง แต่ปรากฏว่า ลำต้นนะครับ มันจะไม่ตรงแบบนี้ นะครับลำต้นท่านเห็นว่ามันนี่ของผมนี่ลำต้นจะตรงนะครับ นี่นะครับลำต้นก็จะตรงนะครับ นี่เราจะได้ลำต้นที่สวยนะครับ ได้กิ่งที่สวยนะครับ แล้วก็ ต่อจากนี้ไปนะครับ เมื่อใบเข้ามานะครับ เราก็จะได้ทรงพุ่ม ตามต้องการนะครับ ก็เอามาฝากท่านผู้ชมนะครับ บางท่านนี้อย่างที่ผมบอกไปนะครับ พอตัดปั๊บลำต้นก็จะคดงอนะครับ แล้วก็บางต้นนี้ เลือกกิ่งยากนะครับ พอเราตัดยอดปั๊บครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นกระจุก เราก็ต้องเลือก ว่ากิ่งไหนนะครับ เพื่อที่จะ ให้เขา ต่อยอดขึ้นไปสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่อันนี้เราไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นเลยนะครับ ตัดปัญหานั้นทิ้งไปเลยนะครับ นี่ตรงนี้คือไอ้รากที่ผมเสริมนะครับ แล้วก็ตัดปัญหานี้ไปได้เลยนะครับ นี่นะครับ มันก็ยื่นนะครับตามที่ท่านเห็นนะครับ มันก็ยื่นแขน อันนี้อยู่ที่เรานะครับ อยู่ที่เราตกแต่งนะครับ และตามที่ท่านเห็นอย่างที่ผมบอกอ่ะเดี๋ยวพอมีใบนะครับ น้ำหนักก็จะทิ้งลง นะครับ กิ่งก็จะค่อยๆได้ฉากขึ้น อย่างน้อยๆสัก 85 หรือ 90 นี้ ได้แน่นอนนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ขอบคุณครับ เอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเป็นแนวนะครับ ท่านที่สนอกสนใจ เรื่องราวของการปลูกทุเรียนนะครับ ก็สามารถที่จะ กดติดตามช่องคนเกษตรจชตไว้ได้เลยนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอบคุณครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ